เข้าครัวทำปลากะพงคุณเหมยให้ลูกค้ากันค่ะ หลายคนที่เคยมากินแล้วก็จะเดาทางถูกค่ะว่าเหมยปรุงด้วยอะไรบ้าง หลายคนขอสูตรเหมยยังไม่อยากให้สูตร เพราะว่าต้องมาลองก่อนว่ารสชาติมันประมาณไหนเว้ยทุกคน พอชิมแล้วรสชาติมันใช่กลับไปปรุงยังไงก็เหมือนที่ร้านค่ะ ใครที่มากินปลากะพงคุณเหมยอะไม่ทานเผ็ดก็แจ้งพนักงานได้เลยนะทุกคน เพราะว่าปลากะพงคุณเหมยอะก็จะผัดด้วยพริกแห้งแล้วก็กระเทียมค่ะ มันเผ็ดร้อนมากๆ ตามด้วยหมูสามชั้น 2 ขีดค่ะ พอผัดจนหมูแห้งสุกแล้วก็ตามด้วยกุ้งสามตัวค่ะ แล้วก็ปลาหมึกอีกหลายชิ้นเลยนะ อันนี้ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำซุปค่ะ ที่เหมยปรุงลงไปนะ พอกุ้งกับปลาหมึกเริ่มสุกแล้วใช่ไหมทุกคนก็จะเอาเนื้อปลาแล้วก็ใบขึ้นฉ่ายใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมเข้าไปด้วยจุกๆนะ แล้วก็มีลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ เขานั่งรอคิวอยู่ใช่ไหม เขาถามพนักงานค่ะว่าปลากะพงคุณเหมยอะรสชาติเป็นยังไง ลูกค้าข้างๆก็ตอบให้เลยค่ะว่ามันจะมีรสชาติหวาน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ถ้าเกิดถ้าลูกค้าไม่ทานเผ็ดแจ้งพนักงานได้เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าคนนั้นก็ยังไม่เคยได้กินนะ แต่ก็ดูคลิปเหมยไปเยอะค่ะ พอผัดเสร็จแล้วก็เอาไปเสิร์ฟลูกค้ากันค่ะ เมนูนี้เหมยย้ำนะ ลูกค้าต้องทานกับข้าวนะ ตัวหนึ่ง 445 บาทเองค่ะ